ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่ เช้านี้นะครับ จะพามา ดูทุเรียนที่จะแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนสมาชิกได้รับทราบนะครับ ในช่วงของฤดูหนาวนะครับ นี่เป็นสาเหตุของ เชื้อราที่เข้านะครับ แล้วก็ทำให้เสียยอด นะครับ เชื้อราในช่วงฤดูหนาวค่อนข้างรุนแรงนะครับ นั่นคือปัญหาอุปสรรคของการเจริญเติบโตของ ทุเรียนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนเล็กหรือจะทุเรียนใหญ่นะครับ จะเป็นเชื้อราพอเข้าสู่ฤดูร้อนนะครับ สิ่งที่เป็นปัญหาอุปสรรคก็คือเป็นในเรื่องของ เพลี้ยไฟลายแดงนะครับ ค่อนข้างแรงมากนะครับ ที่สวนผมฉีดอะบาเมกตินไปยังไม่อยู่นะครับ เดี๋ยวสัปดาห์นี้นะครับ ก็คงจะเปลี่ยนมาเป็นของ ไซเพอร์เมทรินประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าค่อนข้างที่จะรุนแรงพอสมควรนะครับ และที่สำคัญนะครับ ที่สำคัญจะเป็นสิ่งที่ ให้ควรระวังก็คือเรื่องน้ำนะครับ น้ำนี่เป็นปัจจัยหลักนะครับ เพราะว่า มันจะทำให้ทุเรียน ชะลอในการเจริญเติบโต เนื่องจากว่าถ้าน้ำไม่พอความชื้นสัมผัสปกติความชื้นสัมผัสในดิน หรือ ในอากาศบริเวณรอบๆนะครับ มันก็ไม่โอเคอยู่แล้วนะครับ เนื่องจากว่าความร้อนนะครับ บางวันถึง 40 องศานะครับ ปกติทุกวันค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 36 นะครับ ของหล่มสักเพชรบูรณ์นะครับ ต้องพยายามยิงสปริงเกอร์ให้ รอบๆนะครับ รอบๆของบริเวณทรงพุ่มนะครับ ถ้ากรณีที่เป็นหัวงูเห่าแล้วยิงเข้าโคนอย่างเดียวนะครับ ถ้าอย่างนี้มันก็จะไม่โอเคนะครับ ก็ยิงสปริงเกอร์ให้มันนอกทรงพุ่มนะครับ เพื่อ สร้างในเรื่องของ ความชื้นสัมผัสในดินนะครับ แล้วขณะเดียวกันก็อาจจะไม่ยิงนานนะครับ แต่ขอให้ยิงบ่อยๆนะครับ ยิงบ่อยหมายถึงว่ายิงทุกวันนะครับ ยิงสปริงเกอร์ตีสปริงเกอร์นะครับ ทุกเช้านะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ให้เป็นทุกเช้า อาจจะไม่นานนะครับ อาจจะเป็น 5 นาที 10 นาที ไม่น่าจะเกิน 10 นาที ขึ้นอยู่ที่ว่าความแรงของน้ำนะครับ ระบบน้ำหรือ สปริงเกอร์ของเรานะครับ พอดูแล้วคือยิงเรื่อยๆ แต่ยิงฝอยๆเหมือนกับในร้านกาแฟหรือร้านอาหารที่เขายิงสปริงเกอร์ใส่หลังคาประมาณนี้ครับ ก็จะมีความชื้นนะครับ ความชื้นสัมผัสในอากาศก็จะมีทำให้ทุเรียนไม่เหี่ยวไม่เฉาอย่างนี้เป็นต้นนะครับ จากการที่ผมใส่ ปุ๋ยดูแลโน่นนี่นั่น ก็เลยวันนี้จะพามาดูเพื่อนสมาชิกนะครับ ว่าทุเรียนต้นนี้นะครับเป็นพันธุ์ หมอนทองนะครับ ก็ฟันฝ่าอุปสรรคเชื้อรามาพอสมควร ผมก็เสียใบตัวนี้ไปนะครับ แล้วก็จะมีใบใหม่ออกมา ก็ค่อนข้างที่จะ เริ่มสะอาดแล้ว อย่างนี้เป็นต้นก็ปล่อยไป สิ่งที่ผมจะให้เพื่อนสมาชิกดูนะครับ ทุเรียนต้นนี้อายุ1 ปีนะครับเนี่ย ผมบอกผมงงทำไมมันจึงมีดอกนะครับเนี่ยมันมีดอกเป็นเหยียดตีนหนูนะครับเนี่ย มีอยู่4ดอก <laughs> มีอยู่4ดอก ที่อื่นๆไม่มีครับ มีที่เดียวกิ่งเดียวนะครับ ตัวนี้ก็บ่งบอกให้รู้ว่าถ้าสมมุติว่า คือสาเหตุที่มันออกดอกได้นะครับ ก็สามารถที่จะบอกได้เลยว่ากิ่งตัวนี้เป็นกิ่งที่พร้อมที่จะมีลูก ที่เขาเสียบตาเสียบยอดมาอยู่แล้วมันพร้อมที่จะออกดอกออกผลผลิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพืชอะไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมะม่วง มะนาวฝรั่งอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นไม้ผล ถ้าเขาเอายอดที่เคยมีผลอยู่แล้วนะครับ อายุมันได้มาเสียบ มันก็จะออกประมาณนี้ ก่อนที่จะออกประมาณนี้ด้วยอายุด้วยความอุดมสมบูรณ์ของอาหารที่เราเสริมเติมด้วยนะครับ ก็หลายๆอย่าง อันนี้เป็นเรื่องที่ไม่แปลกนะครับ เพราะผมเคยไปซื้อที่ งานกาชาดมะขามหวานเพชรบูรณ์ผมเห็นในตะเข่งนะครับ ในตะเข่งก็มีดอกนะครับ ดอกเยอะนะครับ ดอกเยอะกว่านี้ ถามว่าตรงนี้มันอาจจะเป็นอุบิเหตุในเรื่องของการส่งธาตุอาหารนะครับ ผมไม่ได้ใส่ธาตุฟอสฟอรัสแล้วก็ธาตุโพแทสเซียมนะครับ ไม่ได้ขับดอกไม่ได้ขับอะไรนะครับ ก็ใส่ตามปกติ แต่ด้วยอาจจะเป็น เพราะว่าอาจจะมีธาตุอาหารหรือว่าอุบิเหตุบางสิ่งบางอย่างนะครับ ในตามหลักทางวิทยาศาสตร์มันก็เลยทำให้ออกดอกประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าปล่อยไปนะครับ ถ้าปล่อยไปลักษณะนี้กิ่งนี้ก็น่าจะตายนะครับ เพราะว่าดอกเขาไม่สมบูรณ์หรอกครับ ก็ คงจะเด็ดทิ้งไปนะครับ เขาก็คงจะทำให้ เรารู้ว่าลักษณะของการออกดอกเป็นเพราะแบบไหนอย่างไรนะครับ ผมก็ได้ยอดใหม่มานะครับเนี่ยสิ่งที่เราน่าจะรองรับในเรื่องของฤดูร้อนนะครับ ผมก็ได้ยอดใหม่ แต่ยอดเดิมนะครับ สิ่งที่เนี่ย ในฤดูหนาวจะเป็นประมาณนี้ครับ ฟางก็คุมแล้วผมก็เอาฟางออกนะครับ แล้วในเรื่องของเชื้อราเนี่ย ผมหมดในเรื่องของเชื้อรานี้ผมได้ทดลองทุกอย่างนะครับ ทั้งจะเป็นชีวพันธุ์ทั้งสารเคมีในเรื่องของเชื้อราฉีดทางใบแล้วก็ลงทางดินนะครับ ก็ มี ประสบการณ์หลายๆอย่าง ที่อยากจะบอกเพื่อนสมาชิกนะครับ ในฤดูหนาวเนี่ยสิ่งที่เป็นปัญหามากที่สุดคือเชื้อราแต่พอมาถึงฤดูร้อนเห็นไหมครับ วันนี้วันที่ 24 มีนาเนี่ยครับ 65 อากาศประมาณ 36 38 บางทีถึง 40 ของอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ผมก็ได้ยอด ใหม่มานะครับก็ เริ่มที่จะให้ยอดใหม่โดยที่ไม่มีเชื้อรานะครับนี่คือความต่างของแต่ละฤดูกาลนะครับ ก็อยากจะฝากเพื่อนสมาชิกบางครั้ง ฤดูแต่ละฤดูมันจะไม่เหมือนกันนะครับการถอดยอดการ มีความเจริญเติบโตของทุเรียนมันจะมีความต่างมียอดใหม่นะครับเพิ่งเป็นยอดใหม่ ไม่มีใบสะอาดไม่มีเชื้อราเลยนะครับซึ่งแตกต่างจากยอดเดิมซึ่งฟันฝ่าอุปสรรคของฤดูหนาวมานะครับเนี่ย ผมไม่ได้ทำอะไร บางสวนที่หลายๆคลิปหลายๆ YouTube นะครับหลายๆเซียนเขาจะบอกว่า ทุเรียนนะครับ ทุเรียน ก็ ถ่ายที่เป็น ทุเรียนที่สวยงามแต่บางครั้งท่านอาจจะไม่ได้บอกหรอกครับว่าทำแบบไหนอย่างไรบ้างอย่างนี้เป็นต้น ในแต่ละสวนมันจะมีความแตกต่างนะครับมีความแตกต่างสวนของผมมันจะมีความต่างตรงที่ว่าหนึ่งน้ำของผมเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาก็คือน้ำมันเป็น คือค่า EC ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือดินมันเป็นกรดนะครับดินมันเป็นกรดพยายามที่จะปรับดินอยู่นะครับใช้โดโลไมต์ในการปรับ มีหลายๆสวน ที่ ถ่ายเฉพาะที่ทุเรียนงามๆให้ดูนะครับแต่ไม่ได้บอกว่าสาเหตุที่งามเพราะอะไรแบบไหนอย่างไร ผมอยากจะแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนสมาชิกดู รับทราบว่า ตอนนี้ประเทศเวียดนามก็ดีลาวก็ดี เขาปลูกทุเรียนนะครับปลูกทุเรียนผมดูข่าวเมื่อเช้านี้ผม วิเคราะห์อยู่นะครับนั่งว่าเอ๊ะ ทำไมเขาไม่เคยปลูกเขาไม่ใช่เป็นเมืองทุเรียนแต่ทำไมเขาจึงสามารถที่จะปลูกทุเรียนได้แต่ในขณะเดียวกันประเทศไทยเป็น ถือว่าเป็นแหล่งกำเนิดของทุเรียน คนที่สามารถปลูกได้ก็คือ เป็นภาคตะวันออกจันทบุรีระยองชลบุรีหรือจะเป็นพังงานครศรีธรรมราชอะไรก็ว่าไปนะครับนั้นเป็นแหล่งที่ท่าน ทำมานานแล้วปลูกมานานนะครับแต่ถามว่าอำเภออื่นจังหวัดอื่นๆนะครับในประเทศไทยทำไมจึงไม่สามารถปลูกได้ แล้วประเทศลาวพม่าเวียดนาม ฟิลิปปินส์จีน เริ่มที่จะปลูกทุเรียนนะครับ เริ่มที่จะปลูกทุเรียน ผมไม่แน่ใจว่าเขาจ้างคนไทยไปปลูกหรือเปล่านะครับ แล้วผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาเอากิ่งพันธุ์จากประเทศไทยไปไหมเขาจ้างคนไทยไปดูแลไหมทำไมเขาจึงปลูกได้ แล้วเขามีเคล็ดลับแบบไหนอย่างไรนะครับ เพราะว่าเราปลูกในประเทศไทยนะครับ ประเทศไทยเราก็พยายามที่จะวิเคราะห์ว่าโอ้ดินฟ้าอากาศไม่เหมาะโน่นนี่นั่น แล้วก็ดินค่า pH ไม่เหมาะในการปลูกทุเรียน หลายสิ่งหลายอย่างดูเหมือนจะเป็นปัญหาอุปสรรคสำหรับคนไทยแต่พม่าลาวเวียดนาม ฟิลิปปินส์อินโดทำไมเขาจึงปลูกได้นะครับ หรือว่าเรากำลัง มีอะไรหวงแหนอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ ผมมองว่า คนไทยด้วยกันอาจจะไม่ได้บอกนะครับ บอกเคล็ดลับบอก อะไรต่างๆนะครับ ก็คงจะกลัวว่าทุเรียนจะล้นตลาดนะครับ อาจจะบอกว่าถ้าทุกคนปลูกได้นะครับ ทุเรียนจะไม่มีค่าไม่มีมูลค่าไม่มี เขาเรียกว่าผลผลิตอาจจะตกต่ำอย่างนี้เป็นต้น อันนี้ผมขออนุญาตจะเป็นความ สิ่งที่ผมคิดเองนะครับ ก็เพราะผมดูหลายๆสวนนะคนที่ปลูกทุเรียน สวยงามเขาก็ไม่ได้บอกว่าทำแบบไหนอย่างไร มีแต่ให้ชื่นชมว่าสวยงามนะครับ ถึงบางคลิปบางสวนบาง YouTube ท่านก็บอกว่าใส่ปุ๋ยอันนี้ฉีดนู่นนี่นั่น แต่ผมทราบว่าท่านไม่บอกความจริง ทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดนะครับ ผมมั่นใจว่าไม่บอกทั้งหมด มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าอ้าวแล้วทำไมจึงประเทศลาวพม่าเวียดนามทำไมจึงสามารถที่จะปลูกทุเรียนได้ ก็แสดงว่าอาจจะจ้างคนไทยที่เขารู้ทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับทุเรียนนะครับ รู้เคล็ดลับ รู้ลักษณะ รู้นิสัย รู้พฤติกรรมของทุเรียนนะครับ แล้วก็ไปทำงาน คือไปปลูกก็คือไปดูแลนะครับ ไปดูแลสวนให้ชาวต่างชาตินะครับ อย่างนี้เป็นต้น เขาจึงสามารถที่จะทำได้เป็นพันๆไร่ เป็นหมื่นๆไร่ แต่คนไทยที่อยู่ด้วยกันนะครับ ก็ไม่ได้บอก คือไม่ได้บอกเคล็ดลับ คือไม่ได้บอกวิชา ไม่ได้บอกอะไรสิ่งที่ทำให้ ทุเรียนนั้น ปลูกง่าย ดูแลง่าย ให้ลองผิดลองถูก ด้วยตัวของแต่ละท่านเอง อย่างนี้เป็นต้น ผมมองว่าทุเรียนบางครั้งนะครับ มันก็จะเหมือนต้นไม้ ชนิดอื่น ๆ หรือประเภทอื่น ๆ นะครับ ก็วัน วานผมก็ได้ปลูกทุเรียน ในเรื่องของทุเรียนที่ คือไม่ตัดรากขดนะครับ ผมตั้งข้อสันนิษฐานว่าเอ๊ะเรามา บอกว่าถ้าทุเรียนไม่โตนี่คือปัญหารากขด ใช่หรือไม่ หรือถ้าไม่มีรากขดนะครับถ้าไม่มีรากขดมันจะเจริญเติบโตทุกต้นหรือไม่อย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือมันอยู่ที่ดินนะครับดินก็มีส่วนนะครับตามหลักดินก็มีส่วนนั่นแหละในเรื่องของ pH จะต้องอยู่ที่ 5.5 ถึง 6.5 แต่เรามาโฟกัสตรงที่ว่าในการตัดรากขด หรือไม่ตัดรากขด ผมกำลังหาคำตอบอยู่นะครับอาจจะมีบางท่านได้บอกบ้างไม่บอกบ้างนะครับในเรื่องของมันเป็นปัจจัย ให้การเจริญเติบโต ใช่หรือไม่ในเรื่องของรากขดและ รากไม่ขดนะครับ ก็คงจะฝากให้เพื่อนสมาชิกลองวิเคราะห์ดูนะครับในเรื่องของ ที่ว่าตัดรากขด แล้วมันจะเจริญเติบโตแล้วถ้าไม่ตัด100 ต้นมันก็จะตายนั่งแท่น100 ต้นใช่หรือไม่ผมกำลังพยายามที่จะทดลองแล้วก็ หาคำตอบในจุดนี้อยู่นะครับก็คงจะ ไม่มีความก้าวหน้า เหมือนกับประเทศลาวพม่าเวียดนามที่เขากำลังแข่งกับประเทศไทย ด้วยคนไทยด้วยกันเองนะครับก็ยังไม่ได้บอกเคล็ดลับสิ่งเหล่านี้นะครับก็คงจะฝากให้เพื่อนสมาชิก ได้ ติดตามแล้วก็ดูการอัปเดตของผมไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับว่า ผมจะลองทำการทดลองดูว่า สิ่งที่หลายๆท่าน ที่มีความเชื่อ ว่าถ้าไม่ตัดรากขด ทุเรียนยังไงก็ไม่โตนะครับเดี๋ยวผมจะลอง ทำการทดลองแล้วก็พิสูจน์ดูนะครับว่ามันจะเป็นจริงอย่างนั้นหรือไม่ประมาณนี้นะครับก็คงจะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไม่เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ